เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตคู่มือการเป็นนายหน้าของบ้านส้มนะครับ ปี 2025 ให้สำหรับคนที่อยากทำนายหน้าของบ้านส้มนะครับ ก็ ใครสมัครคอร์สเรียนแล้วก็เรียนเลยนะครับ ทีนี้อันดับแรกเลยพอเราเข้ามาในคอร์สเรียนเนี่ยให้เพื่อนๆหาบทที่ 10 นะครับ ก็ผมก็จะทำเป็นบทไว้นี่คือบทที่ 10 เนาะ ของ Shopee Affiliate ทั้งหมดเลยนะครับ ข้างในเนื้อหามีอะไรบ้างคลิกเข้าไปนะครับ คลิกตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนอ่าน ก็จะมีหัวข้อหลักๆ ใหญ่ ๆ อยู่นะครับ เห็นไหมอันนี้คือหัวข้อใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคู่มือนะครับ ก็สามารถเปิดดูคู่มือได้ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครการเป็นนายหน้าก็เลือกสมัครได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูหัวข้อแต่ละอันเลยนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำให้เลยทีเดียวจบนะครับ อันดับแรกใครยังไม่ได้สมัครการเป็นบ้านส้ม ใครยังไม่สมัครเป็นนายหน้าของตัว Shopee ก็ดูวิธีการสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิธีการพอเราสมัครเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เราสามารถนะครับที่จะเช็คนะครับข้อมูลส่วนตัวเรื่องของการโพสต์ว่ามันเป็นลิงก์เราไหมอะไรไหมนะครับ การสร้างคอลเลกชันส่วนใหญ่ตรงนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้ทำนะครับ แล้วก็การสร้างแฟนเพจนะครับ แล้วก็การเพิ่มบัญชีธนาคาร ซึ่งการเพิ่มบัญชีธนาคารเนี่ย ตรงนี้นะครับ ต้องมีรายได้ 100 บาทขึ้นไป เราถึงจะสามารถถอนได้ เราจะไปตั้งค่าไว้ก่อนก็ได้ ให้ดูตามนี้ได้เลย แค่นี้เองนะครับ ในส่วนของการสมัครมีอยู่แค่นี้เนาะ ต่อมา สิ่งสำคัญเลยของการทำบ้านส้มนะครับ ไม่ใช่แค่การสมัคร แต่มันคือการสมัครเข้าร่วมการทำ mission ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูข้างในให้นะครับ ว่าตอนนี้ mission เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว อ่ะคลิกเข้าไปตรง mission ตรง mission เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำวิธีการสมัครรูปแบบใหม่ให้แล้ว ก็ให้สมัครตาม mission ตามนี้ ส่วนหัวข้อพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆจะดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือไม่ดูก็ได้ เพราะว่า mission เนี่ยมันมีการตรง mission ตรงเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกเดือนให้เข้าไปเช็คจากอันนี้ ให้เข้าไปเช็คจากอันนี้เลย อันนี้มันจะมีการซึ่ง mission เราจะต้องเข้าสมัครทุกเดือนนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นแค่ตัวอย่างเป็น guideline เราอาจจะไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาออกแล้วกัน อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องดู เดี๋ยวจะเหลือแต่หัวข้อนี้หัวข้อเดียวเกี่ยวกับเรื่องของ mission แล้วก็เดี๋ยวผมมาสอนแยกอีกทีหนึ่งเนาะ mission อันนี้ก็ หัวข้อนะรวมไป นะครับ สมัคร mission พอสมัครเป็น Affiliate เสร็จก็สมัครการทำ mission ทีนี้หลายๆคนอยากจะสมัครนะครับ การไลฟ์สด ก็สามารถสมัครไลฟ์สดได้เลยนะครับ วิธีการสมัครไลฟ์สดนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมข้ามมาที่ไลฟ์สดก่อนนะ นี่หัวข้อ Shopee Live Idol นะครับ ก็คือการสมัครการไลฟ์สดนั่นเอง ก็มันจะมีนี่วิธีสมัครอยู่ตรงนี้นะครับ มีวิธีสมัคร มีวิธีการใช้ มีวิธีอะไรต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็ลองเล่นดูนะครับ การสมัคร Shopee Live Idol หรือว่า Shopee Star เนี่ยจะใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้น รีบสมัครอย่ารอช้า ต่อมานะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมจะสลับอันนี้ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ ข้างบนอันนี้นะครับการใช้นะครับ Shopee Video Affiliate ก็คือ Shopee Video Social น้องใหม่ที่เราจะเล่นกันนะครับโพสต์ขายของต่างๆเนี่ยเราก็จะโพสต์ใน Shopee Video นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับ TikTok เลย ซึ่งข้างบนตรงนี้นะครับใครสมัครแล้วไม่ต้องไปสนใจมัน มาดูตรงนี้ต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีเรื่องของการเช็ครหัสในการโพสต์การสร้างศัพท์นะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเอาไปโพสต์นอกแพลตฟอร์มนะสองอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการเอาไปโพสต์นอกแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้อันนี้หรือว่าเราจะดูก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมเอามารวมมาให้ตรงนี้ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องของการขอสินค้าตัวอย่างฟรีซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ ทุกคนเนี่ยจะขอได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะไม่ใช่ทุกคนว่าขอได้นะครับเสร็จแล้วนะครับสองหัวข้อตรงนี้ อันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องของ การทำคลิปนะครับซึ่งมันจะมี2ฟังก์ชันของเขาการทำคลิปแบบ one clip กับการทำคลิปแบบการใช้รูปภาพซึ่งตอนนี้ในตัวของ Shopee เองเนี่ยเขายังอนุญาตให้เราใช้งานได้อยู่เพื่อนๆก็ลองใช้งานลองโพสต์ดูนะครับเอารูปมาทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็โพสต์ขายของได้ นะครับ ต่อมานะครับทีนี้หลายๆคนอยากขายของบางทีทำคลิปใน TikTok เอาไว้นี่ผมก็จะมีวิธีการสอนการทำคลิปการดูดคลิปใน TikTok มานะครับแล้วก็การโพสต์ใน Facebook Story นะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของการตัดต่อก็คือเราทำคลิปเองเลยอันนี้คือทำคลิปเองใน TikTok ทำคลิปเองในบ้านส้มนะครับสอนทำคลิปเองในวิดีโอบ้านส้ม แล้วก็อันนี้ วิธีเช็ครายได้นะครับซึ่งแต่ก่อนมันเช็คไม่ได้ใช่ครับตอนนี้เนี่ยในบ้านส้มเนี่ยมันก็เช็คได้แหละก็ดูตามการเช็คตามนี้แล้วก็ ตอนนี้มันจะมีเรื่องของรหัสแนะนำอะไรต่างๆเราก็ลองมาเช็ครหัสแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยใครเป็นผู้แนะนำอะไรยังไงเพราะบางคนอาจจะไม่ได้สมัครกับผมก็ได้อาจจะสมัครกับใครก็ไม่รู้อันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันใหม่ของตัวของบ้านส้มเขานะครับ Shopee Video นะครับ Shopee Video Creator Center นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาดูเรื่องของตารางต่างๆนะครับวิธีการใช้ต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ bio นะครับด้วย Linktree เราจะเอาไป bio เนี่ยไปวางไว้ใน TikTok หรือว่าจะไปวางไว้ที่ไหนก็ได้เพื่อสร้างรายได้เพิ่มนะครับแล้วก็อันนี้การแชร์ลิงก์ส่วนตัวกับแชร์ลิงก์ร้านค้า มันจะมี 2 ส่วนนะส่วนที่เป็นส่วนตัวก็คือใน Shopee Video กับใน ลิงก์ที่เป็นร้านค้าที่เป็น Affiliate นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ก็เสร็จละเรียบร้อยในส่วนของการทำนายหน้านะใน Shopee Video มันจะมีอยู่แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนอยากจะรู้ก็คือวิธีการติดตะกร้าที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับการติดตะกร้าที่ Facebook แล้วก็ YouTube อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยผมแยกเอาไว้อย่างละเอียดให้แล้ว นะครับนี่วิธีการก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครแฟนเพจนะครับให้สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนเพจนี้ไหมอันนี้ผมก็เอาหัวข้อมารวมไว้ตรงนี้ให้แล้ว ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็ใครอยากโปรโมทตอนนี้เนี่ย Shopee เขามีเรื่องของการโปรโมทให้ เราก็สามารถที่จะโปรโมทได้นะครับว่า เราอยากมียอดขายเนาะก็เป็นฟังก์ชันปี 2025 ก็ไปลองวิธีไปลองสมัครดูใครคือมันยังไม่ได้โปรโมทได้ทุกคนนะบางคนก็มีฟังก์ชันให้โปรโมทแหละบางคนก็ยังไม่มีลองไปดูทั้ง2คลิปนี้แล้วก็ลองปรับดูนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ในคอมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ในคอมกันอยู่แล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูอ่ะเรียบร้อยจบแล้วนะครับเรื่องของการทำบ้านส้มเรื่องของการทำคู่มือของการทำบ้านส้ม นะครับก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันใครติดปัญหาอะไรก็ถามในคอร์สเรียนได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมาเรียนรู้ก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับคอร์สเรียนตลอดชีพเลยเหมาๆนะครับ399เนาะ